น้องปลาหล่อคะ น้องปลาหล่อค่ะ มันไม่ได้แปรงฟันนะคะเหงือกแดงเนี่ย อักเสบหรือเปล่าลูก กินไม่รอแปรงฟันล้างฟันนะ ให้แปรงฟันให้มา หืม ค่ะ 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 ให้แปรงฟันให้น้องนุ่นนะคะ
เป็นอีหลอเลย
<laughs> นุ่นฟันไม่สวยแล้วนะลูก นั่นน่ะกัดนั่นน่ะ อย่าเจ็บ <laughs> หมิงไหม <laughs> ต้องใส่อันนั้นด้วยน้ำปะ
ต้องแปรงแห้งแปรงแบบแห้ง
แปรงแห้งที่ฟันไปอยู่ตรงไหนอ่ะ ใครมีวิธีแปรงฟันแมวมั่งคะ บอกน้องนุ่นหน่อยสิคะ แต่นิ่มนะแปรงเขานิ่มอยู่ อืมน้องมาหาแม่ก่อน ดีๆก่อนนะคะ น้องแปรงฟันทีบ้านไหน เอฟ ซี ที่ไหนแปรงฟันให้แมวมั่ง ทำยังไงมั่งคะ ยาสีฟันก็ฟองเยอะนะใส่หน่อยเดียวก็ฟองเยอะ ใส่แล้วก็ต้องเอาออกใช่ไหมคะ ต้องเช็ดออกหรือเปล่า ยาสีฟันอะ ตอนนั้นแม่แปรงให้หนูฟองเยอะเต็มปากเลยอะ ตรงนี้มันน่าจะนิ่มเนาะ มันก็แข็งอีกอะ
อีกข้างหนึ่ง
นิ้วนิ้ว ไม่แปรงฟันก่อนนะคะ แปรงทุกวันถ้าจะดีนะลูก แปรงทุกวันดีไหมคะ แปรงทุกวันถ้าจะดีเนาะ นวดเหงือกด้วยฟันได้ขึ้นตรงๆนี่ลอรี่ ฟันพี่เจนก็สวยๆนะ
ทำไมหน้าเบี้ยวไปเลย
<laughs> คันเขี้ยวก็เอาเลยกัดเลย อ่ะให้มันกัดเลย คันเขี้ยวก็กัดเลยให้เป็นน้องน้อยนะ งานโยควังให้แม่ดูที่ค่ะน้องน้อย นี่แปรงได้ไหมคะ แม่ใส่ยาสีฟันให้หนูได้ไหม ใส่ได้ไหมคะ
ฟังเหลอมันแล้ว
อืม ยังจะเอาน้ำมาหน่อยหรือเปล่า เดี๋ยวไปนี่ไปล้างน้ำเนาะ พอแล้วเหรอคะลูก
เอาละ
พอแล้วเหรอคะ
อ่ะ test ดิ test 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 กลิ่นเนี่ย test กลิ่น
หอมไหมน้องลองดมลองดมของตัวเองทีคะหอมไหม เป็นไง เอ๊ะมันคุ้นๆเนาะ ของใครคะ ที่ฟันใคร ตลบไปเลย